สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นหัวข้อประตูบานใหม่ที่กำลังจะเปิดขึ้น กำลังจะนำสิ่งใดมาให้คุณ อืม อยู่ๆก็เป็นหัวข้อที่แบบ เราเปิดให้ตัวเองก่อนหน้านี้แล้วแหละ แล้วก็แบบว่า เออ อยากมาเปิดให้กับทุกคน โดยตั้ง intention ในวันนี้ว่าให้เป็นข้อความของพวกคุณอย่างแท้จริง อืม เพราะของเราเราเปิดเรียบร้อยแล้ว เรารู้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้สิ่งนี้ เพราะว่าเราก้าว พ้นเดือนตุลาคม เดือนแห่งการสลัดสิ่งที่ไม่ใช่ energy ที่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น สอง เดือนสุดท้ายของปีนี้ จะเป็นประตูบานใหม่ ที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับพวกคุณนะ ถ้าคุณเห็นปากกาเราก็ยังอยู่แบบฮาโลวีน แต่ว่า ถ้าคุณเห็นหน้าปกคลิปมันก็จะเป็นในเรื่องของตอนคริสต์มาส เพราะฉะนั้น ระยะเวลามันก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ พฤศจิกา ปลายปลายตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวาคม อืม ว่าจะนำสิ่งใดมาให้คุณเนาะ หรือคุณกำลังจะได้พบกับอะไร แต่ ก่อนหน้านั้น เรามาวนขันให้กับทุกคนก่อนเนาะ โอเค ก็จะวืดนิดหนึ่งเมื่อกี้ โอเค วันนี้เราให้พี่การ์ด มาช่วยพวกเราด้วยเนาะ เป็นการ์ดเกี่ยวกับแบบ Third Eye อ่ะ เราขอตั้งเขาไว้ตรงนี้ก่อน มาทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เข้ามา ในเดือนพฤศจิกายน ทุกคนรู้สึก energy คุณเปลี่ยนไหม เป็นยังไงกันบ้าง สามารถแบบแชร์เล่าเรื่องราว บอกเพื่อนๆ หรือบอกเราก็ได้เนาะ บางครั้งเราไม่ได้ตอบ หรือเราตอบเนี่ย ก็คือเราอ่านหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมแบบเราตอบ หรือเราตอบน้อยอะไรเงี้ย อย่ารู้สึกแบบ อย่ารู้สึกสงสัยหรืออะไรเลยนะ เพราะว่า energy ที่ทุกคนส่งมาไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณพิมพ์เข้ามาเนี่ย เรารับรู้ได้แล้วก็ จริงๆเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ออกมาทำคลิป เรื่อยๆด้วยเนาะ ขอบคุณพลังงานของทุกคนมากๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับเส้นทางชีวิตของตัวเอง ในทุกๆการตัดสินใจของพวกคุณ อืม มาเข้าเรื่องนะคะ เราจะใช้สำรับนี้ซึ่งเราชอบใช้เขามาก <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมีมีเยอะมากเลยนะ แต่เราก็ชอบใช้เขา ประตูบานใหม่ที่กำลังจะเปิดให้กับพวกคุณจะนำสิ่งใดมาให้คุณ ในที่นี้จะบอกถึง energy ของคุณรวมด้วยก็ได้ และสิ่งที่จะนำเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนเพราะว่า energy ของคุณเป็นอย่างไร ก็จะนำสิ่งนั้นเข้ามาเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะอ่านรวมๆให้กับพวกคุณเลยคุณเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง นะ มามา ขอห้าใบก่อนค่ะ ให้กับพวกคุณ นี่ <laughs> The World แต่เป็น The World ที่แบบว่าคุณผ่านแบบ มันมีมันจะมี Saturn ตรงนี้ด้วยเนาะ ดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านบททดสอบของดาวเสาร์มาได้แล้วเนี่ย เทสก่อนหน้านี้ ไม่ว่าพวกคุณจะเจอเรื่องอะไร ซึ่งมัน มัน มันหนักนะคะ ดาวเสาร์ มันแปลว่าก่อนที่คุณจะได้ของขวัญหรือได้บางสิ่งบางอย่าง มันเกิดการเทสมาแล้วว่า คุณพร้อมไหมที่จะรับ ของขวัญ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะเปิดเนี่ย แล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นคนที่จะก้าวผ่านดาวเสาร์ Saturn มาได้เนี่ย คุณจะได้สิ่งนั้น มันเกิดจากความอดทนมานะบักบั่นของคุณที่ก้าวผ่านมันมาด้วย ด้วยตัวของคุณเองเนาะ เพราะ The World ขึ้นเป็น The World เห็นไหม คุณสังเกตสีหน้าเขาสิ เขาผ่านบททดสอบอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่เขาตื่นด้วยความแบบ fresh สดใส ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมกับการก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือรอรับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคือเรื่องอะไรอะ เรารู้สึกว่าคุณจะได้ไปสัมผัส ได้ออกไปทำ ได้ ได้มันมาอย่างแน่นอนเนาะ เพราะ The World ขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคุณ คุณ <laughs> ใบแรกได้ The World Strange ขอ ขอแบบสอง สองกรณี สองแบบสถานะเนาะ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่เนี่ย แสดงว่าคู่ของคุณคนนี้ที่ผ่านบททดสอบมาด้วยกันเนี่ย เป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าคุณรู้สึกฟีลได้ที่แบบว่า มัน มันใช่จริงๆอ่ะ มันเป็น energy ดีๆ good สำหรับคุณที่จะไปต่อจริงๆอ่ะ อันนี้คือใช่นะคะ แต่สำหรับถ้าคุณคนโสด คุณมีเกณฑ์มากๆ ที่จะได้เจอ energy ของคนที่มา support ในเรื่องของ soul จิตวิญญาณของคุณ หรือในเรื่องของภารกิจ โปรเจกต์ก็ได้ค่ะ ในสิ่งที่คุณอยากจะสร้างบนโลกใบนี้ คุณจะพบคนเหล่านี้แน่นอนนะคะ Strength ขึ้นแล้ว คุณจะเจอคนที่เห็นพ้องกับสิ่งที่คุณอยากจะทำ กับ energy ที่คุณอยากจะส่งออกไปกับโลกใบนี้นะคะ อืม confirm นะคะ ชัดเจน พลัง energy วันนี้ชัดเจน โอ้ สิบถ้วย งั้นขอแบ่งเป็นสองสถานะ สถานะแรกก็คือคนมีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงาน เรามองว่าเขาคนนี้สิ้นสุดแล้วอ่ะ ยังไม่ confirm นะ สิ้นสุดแล้วจริงๆคนนี้ก็คือคนที่คุณจะแต่งงานด้วยจริงๆ แต่ไพ่เนี่ยยังไม่ได้บอกในระยะเวลาที่ใกล้ๆนะคะ ก็บอกแค่ว่าเปอร์เซ็นต์แต่งงานกันสูงมากๆนะคะ ในระยะยาวที่จะแบบ สร้างครอบครัวสร้างธุรกิจจริงจังเนี่ยทำไปด้วยกันเนี่ยได้ คือคนคนนี้นะคะ ส่วนคุณคนโสดแน่นอนว่า เราไม่รู้ว่า พฤศจิกาหรือธันวาหรือหนึ่งเดือนสองเดือนต่อจากนี้คุณจะได้ไปที่ไหนและได้เจอเขาคนนี้จากที่ไหน ซึ่งในอนาคตมันมีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้ แน่นอนว่าเป็นคนสุดท้ายของชีวิต มันมันมันออกแนวโรแมนต์มากๆ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีความที่แบบว่าโรแมนติกขนาดนั้น แต่เป็น เป็นคนที่แบบว่า คุณอยู่บนโลกใบนี้เนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ คุณจะต้องจัดการมันเยอะมาก แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคือเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ขนาดไหน ถ้าคุณมีคนข้างกายที่แบบโอเค คอย support กันละกันอะเป็นฐานที่มั่นคงไม่ว่าคุณจะเจออะไรอะคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีแน่นอนค่ะ อันอันนี้คือแบบคอน confirm เลย ทุกเรื่องราวไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณจะผ่านมันไปได้ ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแน่นอนนะคะ Five of Swords เดี๋ยวเราเปิดไปกันต่อเนาะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปถึง step นั้นน่ะ อย่างที่เราบอกเนาะ มันจะต้องมีการตัด ตัดบุคคลที่เขาไม่ใช่พลัง energy ที่จะไปพร้อมกับ พลังงานใหม่ๆ กับคุณน่ะ คุณจะต้องแบบเลือกเลือกเป็น แล้วก็มีความเด็ดขาดกับตรงนี้มากๆ ถ้าใครแบบตัดสินใจทำไปแล้วก็ ยินดีกับคุณด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ลังเลก็ ถ้ายังไม่ได้แบบว่าอยากชัดเจนตัดชุบอะไรขนาดนั้นก็ คุณแค่รู้ตัวแล้วก็เฟดออกมา เท่านั้นก็เพียงพอแล้วเนาะ แล้วก็ชัดเจนต่อ boundary ของคุณในการให้เวลาของพวกเขาเหล่านั้นไหม หรืออะไรต่างๆในอนาคตเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ อืม เป็นสิ่งที่ คุณรู้ว่าต้องทำยังไง อืม นะคะ เดี๋ยวเราฟังไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ สองดาบ มันมีสองดาบขึ้นนะคะ สองใบ สองใบหลังจากนี้มันก็จะเป็น energy ที่แบบว่า แสดงว่า ขอขยาย ห้าดาบกับสองดาบตรงนี้นะคะ ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น นี่หนึ่งเหรียญขึ้นแล้วคุณ เขาอาจอยากจะบอกคุณว่าถ้า คุณตัด energy สอง energy ก่อนนั้นเนี่ย ที่เป็นบุคคลที่เขาไม่เสิร์ฟคุณแล้วอะ ที่เขาไม่พร้อมแบบมีทัศนคติที่เหมือนกันกับคุณ ไม่ได้ส่งเสริมในในสิ่งที่เป็นพลัง energy บวกๆให้กับคุณ คนเหล่านี้มันมันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเก็บเขาเหล่านั้นเอาไว้อีกอีกอีกต่อไปแล้วอะคือมัน energy มันเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือความคิดของตัวของคุณเอง ที่บอกคุณว่าคุณไม่มีความสามารถมากพอ ให้ละทิ้งจากตรงนั้นจริงๆ และให้เชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถเป็นได้ คุณสามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วคุณจะมี energy abundance จริงๆ หลังจากที่คุณตัด cut cord energy เหล่านั้นแบบแท้จริงนะคะ เพราะว่านี่หนึ่งเหรียญขึ้น แต่เป็นหนึ่งเหรียญที่แบบเป็นโอกาส ที่มอบเข้ามาให้คุณ จากจักรวาล จาก universe ไม่ว่าจะเข้ามาเป็นด้วยบุคคลที่เขานำงานมาให้คุณ นำสิ่งต่างๆเข้ามาให้คุณนั้นล้วนแล้วแต่มีค่าสำหรับคุณที่คุณควรจะได้รับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณควรจะได้รับสิ่งเหล่านี้เนาะ มันจะต้องมีการตัด energy cut cord ก่อนหน้านี้อย่าง แบบต้องมันต้องชัดเจนอะ คุณเก็บเขาเหล่านั้นไว้ไม่ได้ มันเหมือนกับแบบคนที่เสียดายของ แล้วเราสะสมของนั้นเอาไว้สุดท้าย แล้วเราเก็บไป ห้า ปีหรือ สิบ ปี แล้วเรามองย้อนกลับมา มันเป็นของที่พะเนินเทินทึก แล้วเราก็ไม่ได้ใช้มันจริงๆ แต่เราแค่เก็บเอาไว้แล้วมันเสียดาย อันนั้นก็คือผู้คน ที่ที่เราเก็บเอาไว้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ต่อไปค่ะ อุ้ย King Pentacles เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเราขอเปิดไปก่อน เดี๋ยวเราอ่านให้คุณทีเดียวนะคะ อ่านรวมๆ อ่านรวม The Wheel of Fortune นะคะ The Tower The Wheel ก็ว่าแรงแล้ว The Tower ขึ้นมาอีกนะทุกคน Ace of Swords ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Star ดูใต้สำรับนะคะ King of Wands เพราะฉะนั้นในที่นี้ King มาแล้วสอง King นะคะ มี King of Wands King of Pentacles นะคะ ถ้าคุณเป็นคุณ คุณผู้หญิง คุณก็จะได้เจอ เจอ คนที่มาร่วมงานกับคุณ จะเข้ามาในฐานะหัวหน้างานของคุณก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์นะ คุณก็จะเจอคนมามอบงานเนี่ย ที่เป็นคนที่แบบ เขาเขามีเขามีธุรกิจที่แบบ ใหญ่โตแบบชัดเจนของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ มีสิ่งนี้มามอบให้คุณ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ แล้วคุณสามารถทำเงินกับตรงนี้ได้ มันเป็น energy ดีมากๆเลยที่บุคคลเหล่านี้ที่จะเข้ามา support คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์ต่างๆ นอกเหนือจากเรื่องคู่เนาะ เรื่องคู่เนี่ยเราอ่านไปด้านบนอยู่แล้วว่าคุณจะได้พบเจอเขาเนาะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นว่าจะเจอกันยังไง แต่ แถวล่างเนี่ยที่เราเปิดเนี่ยมันเป็นโอกาสจากจักรวาลด้วย นอกเหนือจากเรื่องคู่เนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่อง งานหรือเรื่อง สิ่งที่เข้ามา support ให้คุณได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังใช้การแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องของตัวเงินเนาะ ที่เป็นสำคัญ แต่เราก็มีอย่างอื่นที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เช่นกันนะคะ อืม แล้วแต่บุคคลแล้วแต่อาชีพไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าให้คุณตกกระจายนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ตกกระจายอะไรมาก เพราะคุณผ่าน ผ่านจากเฟสใบแรกก็ The World ขึ้นแล้ว คือคุณผ่านบททดสอบของดาวเสาร์มาแล้วเนาะ ไม่ว่าคุณจะเจอ The Tower อะไร คุณจะมีสติในการรับมือกับสิ่งนั้นมากๆ เพราะว่าสถานการณ์นั้นมันมาเพื่อกระตุ้นให้คุณรู้และชัดเจนในบางสิ่งที่มันยังเคลียร์ไม่คัดใน ในหัวของคุณใน ใน ใน ข้างในของคุณลึกๆจริงๆอะ ที่มันไม่เคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ความสามารถของคุณก็ตาม หรืออะไรก็ตามที่มันบั่นทอนคุณอะ อะไรที่มันไม่เคลียร์ เดี๋ยวมันจะได้เคลียร์ ชัดเจนกับสิ่งนั้น และสิ่งที่คุณยังไม่ได้ฮีลตัวเอง ยังไม่ได้เยียวยาเสร็จสิ้นเนี่ย คุณจะได้เยียวยามันจนเสร็จสิ้น พอสิ่งนั้นคุณได้เยียวยาจนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ความที่คุณเป็นเดอะสตาร์ ความที่คุณเป็นชายในตัวเอง มีแสง แสงสว่างประกายในตัวเอง มีคุณค่า มีแบบ เสมือนว่า เหมือนเราถอดรูปไปแล้วเนาะ <laughs> ถอดรูปที่เป็นแบบความ ความแบบ ที่มันมีโคลนอยู่ติด ติดตัวเราอะ มันจะถูกถอดออก และสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ข้างในของจิตวิญญาณคุณอะ คนที่พบเห็นคุณอะ มันจะคือ มันจะคือคู่ของคุณอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักของคุณ คู่ partner ของคุณก็ตาม หรือคนที่นำงานมาให้คุณ เขาจะเห็นถึงความสามารถของคุณที่อยู่ภายใน อันนั้นคือสิ่งที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อืม อันนี้เป็น energy ที่ดีมากๆ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่ได้บอกว่า คุณจะต้องเดินทางไปที่ไหนเพื่อเจอคนเหล่านี้ อันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะเดินทางหรือไม่เดินทาง คุณก็จะได้เจอบุคคลเหล่านี้อยู่แล้ว อืม ขอ ขอเปิด สำรับเนี่ย สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับบุคคลที่คุณจะได้เจอเนี่ย ที่กำลังจะนำเข้ามาเนี่ย กับคุณเพิ่มเติมไหม อาจจะบอกถึงเกี่ยวกับต้องเดินทางไหมหรือไม่ต้องเดินทางเนี่ย ก็ได้ค่ะ ขอ ขอแค่หนึ่งใบ ไม่รู้แค่รู้สึกว่าอยากเปิดนะคะ ใบเดียวเท่านั้น โอ้ย Knight of Cups Knight of Cups นะคะ คุณอาจจะไม่ต้องเดินทางนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้ารู้สึกว่าคุณมีที่ที่จำเป็นที่จะต้องเดินทางก็ ก็แล้วแต่เลย ซึ่งเรารู้สึกว่า ถ้าคุณทำ energy ก่อนหน้านี้ที่เราพูดไปเนาะ คุณจะได้รับโอกาส ที่เขากำลังค่อยๆเข้ามาหยิบยื่นสิ่งนั้นให้คุณได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการงานโปรเจกต์ หรือเป็นความรู้สึกใหม่ๆ มันจะเข้ามา ค่อยๆเข้ามาหาคุณนะคะ คือเขาจะเดินทางเข้ามาหาคุณอะ เหมือนแบบทักเข้ามา message เข้ามาก็ได้ เช่นกันนะคะ อืม แล้วก็เป็นสำหรับ Energy Spirit มีอะไรอยากจะบอกคุณอาจจะบอกถึงพลังงานในตัวคุณก็ได้นะคะ หรือว่าสิ่งใดก็ได้แล้วแต่เลย ประตูที่กำลังจะเปิดขึ้นของคุณจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ อืม โอ้ has self secret intuitions แสดงว่าพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันคือการ connect กับตัวตนภายในที่สูงมากๆ ก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะมีการ connect กับเขาแล้วแต่ว่าตอนนี้มันจะมีการ connect ที่ deep และลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณสามารถตัดสินใจอะไรก็ได้ในในโลกเนี้ย ทรี ดี เนี่ย อย่างชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธสิ่งไหนเนี่ย สิ่งนี้จะช่วยนำทางคุณได้เยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งดีๆกับคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าการที่เรา connect กับภายในได้อะ มันคือการได้คำตอบกับทุกอย่างที่มันถูกทางสำหรับคุณจริงๆอะ โดยที่คุณแบบไม่ต้องฟังเสียงเพื่อนหรือว่าฟังเสียงอะไรจากคนแบบคนภายนอกอะเยอะ คุณจะได้ฟังจากภายในแล้วมันจะถูกต้องสำหรับคุณจริงๆ อืม Teacher learning a new path คุณจะได้เจอ teacher คนหนึ่งเนาะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นคุณครูจริงๆ หรือว่าเป็นคุณครูที่แบบคุณเข้าไปเรียนในคอร์สสั้นๆ หรือการไปกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง ก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องมีอายุมากกว่าเราเนาะ แต่เขาเป็นคนที่มีภูมิปัญญาภายในอะที่สามารถส่งต่อให้กับเราได้ เออ และให้เราอะ next step ขึ้นไปอีกได้ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ แสดงว่าคุณจะได้ทำกิจกรรมหรือบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการ การ การเดินทางออกไปจริงๆ หรือว่าเป็นการเรียนออนไลน์ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็เขาแค่เน้นย้ำคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปเรียนรู้เนี่ย มัน มันเหมาะสมกับเส้นทางใหม่ๆ ที่กำลังจะเปิดออกของคุณอย่างแน่นอนนะคะ Elemental นะคะ คุณอาจจะได้ไปสมดุลธาตุทั้งสี่กับธรรมชาติหรือเปล่า อยู่กับธรรมชาติ หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ที่คุณสามารถสมดุลธาตุทั้งสี่ในตัวเองได้เนาะ เพราะเมื่อเมื่อเราสมดุลธาตุทั้งสี่ได้เนี่ย ทุกๆอย่างความ abundance ในในชีวิตของเราอ่ะ มันเข้ามาเหมือนแบบความ flow ความลื่นไหลในในทุกๆมิติของชีวิตของพวกเราอยู่แล้วเนาะ อืม และนอกจากนั้นมันก็จะมีการ connect กับหลายสิ่งหลายอย่างได้แม่นยำมากขึ้น จิตใจของคุณก็ด้วยนะคะ ว้าว จักระ คุณมีจักระที่แบบว่าสมดุลจักระได้ได้ค่อนข้างโอเคด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือได้เล่าเรียนบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ทำไมรู้สึกว่าเป็นพลังงานไปหมดเลยเนาะ วันนี้เป็นสายพลังงานมาก ว้าว เขากำลังจะบอกคุณว่า คุณกำลังจะได้เป็นอิสระต่อจิตวิญญาณของคุณ จากสิ่งที่คนบนโลกเขาให้ค่าแบบแค่เงินเนาะ แบบทำงานทำงาน แต่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือจิตวิญญาณ อะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องดูแลเขาด้วย นอกเหนือจากในเรื่องของฐานะหน้าที่การงาน คุณจะมีอิสระต่อสิ่งเหล่านี้ เมื่อคุณมีอิสระต่อสิ่งเหล่านี้ มัน มันก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับคุณ มันก็จะวนมาที่เดิม มันมีแค่นั้นจริงๆทุกคน อืม Tapping the force within นะคะ แสดงว่าต่อจากนี้คุณจะได้ไปสัมผัสความ ความที่เป็นพลังจากภายในของคุณอย่างแท้จริง อะไรที่มันถูกซ่อนอยู่เนาะ คุณจะเซนส์ได้มากยิ่งขึ้น แต่ไอความเซนซิทีฟของคุณตรงเนี้ยที่คุณสามารถเอามาใช้มันเป็นจุดแข็งนะคะ มันเป็นจุดแข็งของคุณที่คุณเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงของคุณไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็ตามแต่ เซนส์สัมผัสของคุณก็ได้ สิ่งเหล่านี้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ อืม คุณจะได้ไปสัมผัสพลังนี้ในตัวเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณมีการ connect กับ Higher Self ได้แล้ว สามารถสมดุลจักระแล้วก็สมดุลธาตุทั้งสี่ของคุณเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณต้องเจอ teacher คนนี้มาสอนคุณในการสมดุลสิ่งเหล่านี้ คุณจะไปที่ไหนกัน คุณกำลังจะไปที่ไหนกัน คุณแชร์บอกเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่าสิ้นปีมันก็อาจจะเป็นแบบนั่งคิดกันแล้ว เฮ้ย เราจะไปไหนกันดีอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเทคนิคแชร์บอกเพื่อนๆในการแบบเป็นไอเดีย เออ ได้นะทุกคน Past Life Guide นะคะ คุณจะได้รับการ guideline เนี่ยจากคนในอดีตที่คุณเคยมีพันธสัญญากันในอดีตชาติ เข้ามาช่วยเหลือคุณในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นตัวเป็นๆที่กลับมาที่เป็นมนุษย์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพราะว่าการที่เราพบเจอคนในปัจจุบันเนี่ยมันมีสัญญาที่ทำมาด้วยกันอยู่แล้วค่ะว่าเฮ้ยเราจะแบบมาช่วยคุณนะ เพื่อผ่านบททดสอบตรงนี้ไป เพื่อนำพาคุณไปเจอกับอะไรสักอย่างในอนาคต มันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ดีมากๆเลยนะคะ พลัง energy ที่คุณจะได้ไปเจอ ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลเลยนะ ถ้าคุณกังวลว่าคุณจะไปดีไม่ไปดี มีความกลัวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเป็นกังวลคือ คุณจะตัด energy คนเก่าๆ ก่อนหน้านี้ที่ที่เราอ่านไป ได้ไหม ถ้าคุณตัดได้ energy พวกนี้เข้ามาหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลเลย ขออีกใบหนึ่งค่ะ ว้าว Talent Guide นะคะ Spirit Mentor and Teacher แสดงว่าการที่คุณได้ได้ไปทำอะไรเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมันมันจะผุด มันจะผุด ความสามารถของคุณให้เด่นชัด มันเป็นการฝึกซ้อม ability ของคุณขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่อาชีพที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ที่เราแบบ ที่เรารู้จักกันทุกคนเนาะ มันก็จะมีสายจิตวิญญาณขึ้นมาแล้ว ถ้าคุณทำงานสายจิตวิญญาณด้วยนะคะ มันสามารถเอามา adapt แล้วก็สามารถนำเป็นอาชีพได้ใหม่ในโลกปัจจุบันนี้ ซึ่งอาชีพนั้นอ่ะมันจะส่งเสริมให้ผู้คนสามารถ healing หรือเยียวยาโลกใบนี้หรือผู้คนได้ อันนั้นจะเป็นการดีสำหรับสำหรับคุณมากนะคะ เพราะคุณมาสายแบบพลังงาน สายจิตวิญญาณ อืม พลังภายในด้วยนะคะ ขอดูใต้สำรับ ว้าว mindfulness จริงๆ สถานที่ที่คุณจะไปเนี่ย มันจะทำให้คุณแบบได้เข้าถึงสภาวะเนี่ย peaceful quiet mind มีความสงบ ไม่ฟุ้ง ไม่ฟุ้งซ่าน คุณอาจจะได้เนี่ยไปอยู่กับสภาวะตรงเนี้ย ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเนาะ เออ มีมีเกณฑ์มากๆที่สถานที่ตรงเนี้ยจะเป็นที่สงบให้คุณได้เข้าถึงภายใน และเจอเจอผู้สอนเนี่ยไกด์คุณน่ะให้กลับสู่ความ balance ในธาตุทั้งสี่ connect กับตัวตนภายในของตัวเองก็คือ higher self หรือไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ คนเหล่านี้เข้ามาเพื่อผลักดันให้คุณเข้าสู่เส้นทาง เจอกัลยาณมิตรที่ดี พลังงานดีๆ ที่เข้ามาส่งเสริมคุณ แล้วก็ขออันนี้นะคะ เป็นการแบบยืนยัน confirm ให้กับพวกคุณ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนเขาจะออกมาแล้ว คุณคือคนเดียวที่จะพาตัวเองผ่านเรื่องนี้นะคะ ความเข้มแข็งในตัวคุณจะนำพาคุณฝ่าฟันอุปสรรค พึ่งพาตัวเองและเชื่อในความสามารถของคุณ เห็นไหม เขาก็ยังจะ confirm ไว้ว่า คุณกำลังจะได้ใช้ ability ของคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้ เพราะใบแรกขึ้นมาแล้วค่ะ เป็น The World คุณผ่านแล้วนะ อืม เชื่อ sense ตัวเองตอนนี้ สัญชาตญาณของคุณกำลังทำงานอย่างแม่นยำ ฟังความรู้สึกในใจก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ เห็นไหม คุณมีการใช้ sense สัมผัสภายในของคุณแบบชัดเจนมากๆ ให้เชื่อภายในตนเองนะคะ อืม ว้าว เขา confirm คุณมากเลยเนาะ ตัดใจจากสิ่งที่ไม่คู่ควรซะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้เนาะ ที่เราอ่าน energy ให้กับคุณไปที่มีการตัดบางสิ่งบางอย่าง อืม แล้วคำทำนายเขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณยึดอยู่อาจไม่คุ้มค่ากับพลังงานของคุณนะคะ ปล่อยวางและมองหาสิ่งที่เหมาะสมกว่า อืม อาจจะเป็นผู้คนก็ได้ หรือสถานการณ์ที่คุณยังอยู่ อืม ได้ ได้หมดนะคะ กลับมาเดินทางของตัวเอง คุณอาจหลงไปกับเป้าหมายของผู้อื่น โฟกัสที่ตัวเอง และเป้าหมายส่วนตัวของคุณ on your way นะคะ อยู่ในเส้นทางของคุณ ขออีกใบค่ะ อืม อย่าใจดีกับคนอื่นจนใจร้ายกับตัวเอง คุณอาจเสียสละมากเกินไปจนกระทบตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้นและจัดลำดับความสำคัญของตัวเองนะคะ อืม คุณอาจไม่ต้องรับสายทุกคน ไม่ต้องอ่ะ อืม อาจไม่ต้อง please กับทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค ถ้าคุณไม่พร้อม คุณต้องเลือกตัวเองก่อน yourself เพื่อปฏิเสธสายเหล่านี้ คนที่แบบมาขอความช่วยเหลือกับคุณ ที่เขาพยายามที่จะแบบมาดึง energy เขาอาจจะเจตเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่อง แต่คุณรู้อยู่แล้วว่า energy แบบนี้จะมาดึงพลังงานของคุณอย่างแน่นอนเนี่ย มัน มัน มันไม่ใช่ในเส้นทางใหม่ของคุณนะคะ อืม ขอให้คุณเลือก ใต้สำรับค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วแต่หัวใจคุณเลย การตัดสินใจครั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณ ฟังใจตัวเองและเลือกสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข อืม อันนี้เป็นข้อความสั้นๆเนาะ ที่ไม่ว่าสิ่งไหนอ่ะ เขาอยากจะฝากบอกคุณนะคะ ก็ประตูบานใหม่ที่จะเปิดคุณเนี่ย ก็เป็นการไปพบเจอ ความสามารถใหม่ๆ พบเจอผู้คนที่มาสอดคล้อง และนำพาความสมดุลกลับกลับสู่ตัวคุณ และเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้ทำบางสิ่งบางอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะนำพาให้คุณไปสู่ สิ่งที่ดีงามมากๆนะคะ ขอให้คุณค่อยๆ มองให้ชัด และเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองเนาะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ